โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs อีกเช่นเคยเนาะก็ห่างหายกันไปพอสมควรประมาณ สามสี่ วันป้าถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับวันที่ เก้า พฤศจิกายนเนี่ยนะครับเขามีการปิดปรับปรุงแล้วก็มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมี สาม ระบบที่เข้ามาใหม่ก็คือระบบค้นหาเพื่อนนะครับซึ่งเราสามารถใช้ชื่อเพื่อนเนี่ยในการค้นหาได้แล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็ไม่ได้สำคัญ อีกอันนึงนะครับก็คือเขาเพิ่มเกาะครับจากตอนแรกมี สาม เกาะใช่ไหมนะครับเป็นเกาะเลเวลห้าเลเวลสิบใช่ไหมล่าสุดนะครับก็เพิ่มเป็นเกาะเลเวลสิบห้ามาแล้วเลเวลยี่สิบเลเวลยี่สิบห้าเลเวลสามสิบเลเวลสามสิบห้าเลเวลสี่สิบเลเวลสี่สิบห้าครับอ่าแล้วก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครแบบว่าอยู่เกาะเลเวลแรกนะครับแล้วก็เลเวลห้าเลเวลสิบเนี่ยสังเกตว่าของผมเนี่ยก็ยังฟาร์มคอลเลกชันไม่หมดนะผมฟาร์มมานานมากๆประมาณสองสัปดาห์ครับดูดินะคอลเลกชันผมยังมีความคืบหน้าประมาณ สิบสามทับสิบห้า สิบสามทับสิบห้า ยี่สิบห้าทับยี่สิบหก อย่างเงี้ยนะครับแนะนำว่าไม่ต้องฟาร์มต่อครับมาฟาร์มอันใหม่เลยสังเกตความคืบหน้าของผมเนี่ยเป็นประมาณ เก้า แล้วใช่ไหมแล้วอย่างที่บอกครับถ้าเรามาฟาร์มอันใหม่เนี่ยเราจะได้คอลเลกชันใหม่สังเกตครับเราจะเพิ่มพลังได้ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่ามาฟาร์มเอาคอลเลกชันใหม่เนี่ยให้มันแบบได้ประมาณสักแบบเกือบๆหมดแล้วค่อยไปที่อื่นอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งครับที่มีการอัปเดตเข้ามาก็คือระบบตรงนี้ครับแข่งขันชิงแชมป์ซึ่งแข่งขันชิงแชมป์เนี่ยถ้าเราไปอ่านอยู่ในหน้าเว็บไซต์หรือว่าอ่านในหน้าประกาศเกมเนี่ยมันจะเป็นการแข่งแบบว่าพันธมิตรข้ามเซิร์ฟก็น่าจะเป็นการแข่งแบบ guild war ข้ามเซิร์ฟซึ่งจะจัดแข่งขันในวันพุธ ศุกร์แล้วก็อาทิตย์อ่าสามวันนี้นะครับก็คือพุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์สามวันนะครับเนาะประมาณนี้แล้วก็การแข่งขันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแข่งขันแบบประมาณไหนอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันอ่าถ้าเราไปอ่านมานะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับนี่หัวข้อที่หนึ่งครับเพิ่มการเล่นใหม่ศึกปราการพันธมิตรนะครับแข่งขันพันธมิตรข้ามเซิร์ฟนะครับอ่าเปิดฉากสงครามเกียรติยศนะครับเริ่ม อ่าสงครามทุกวันพุธวันศุกร์และก็วันอาทิตย์นะครับพันธมิตรต่อสู้ออนไลน์ข้ามเซิร์ฟเห็นไหมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น real time หรือเปล่าแต่เขาเขียนว่าพันธมิตรต่อสู้ออนไลน์ข้ามเซิร์ฟน่าจะเป็นการ guild war ข้ามเซิร์ฟนะครับสัมผัสการประชันกันนะครับด้วยแผนการและศักยภาพประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูในส่วนตัวของอ่าวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันศุกร์เนี่ยว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเออไอตัวหัวกิลของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นการจัดทีมเพื่อไปแข่งขันเหมือน guild war แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องมาดูแล้วกันหลักๆจะมีสามโหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมนะครับมันจะมีการ reset กิจกรรมครับสังเกตว่ากิจกรรมเปิดกาชาสี่ร้อยครั้งเนี่ยจะหมดในวันนี้ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนผ่านกิจกรรมในเวลาห้าทุ่มของวันนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เป็นกิจกรรมเปิดกล่อง แปดพัน แต้มนะเพราะว่ากล่องผมเยอะเหลือเกินนะครับกะว่าจะเอามาอัดให้ฮาร์ลีควินเนี่ยสักประมาณสองดาวส้มน่าจะได้อยู่นะครับนะสองดาวส้ม น่าจะไม่ถึง สาม ดาวส้มหรอกนะครับนะเพราะว่าแต่ว่าของผมเนี่ยก็เยอะพอสมควรอยู่เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปรอรีวิวกิจกรรมเนี่ยตอน ประมาณห้าทุ่มอีกทีหนึ่งเนาะก็ไม่แน่ใจว่าตัวถังซานเนี่ยจะมีการอัปเดตกิจกรรมใหม่มาพร้อมกันหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบอัปเดตวันพฤหัสเวลาห้าทุ่มตลอดเลยนะครับสองเกมนี้นะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ